เลยครับผม ขาวๆนะครับพี่น้อง ขอรังครับผมโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นมาดู ครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมก็ เมาผึ้งที่เจอไว้ครับพี่น้องนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมี น้ำหวานหรือว่าตัวมันบ้างหรือยังครับผมแต่ก็ หลายวันแล้วครับผมเป็น10 วันแล้วน่าจะได้ครับพี่น้องนี่ครับผม มันเป็นปุ้มอยู่ครับผมอยู่ริมสวนปาล์มครับพี่น้อง ดูครับผมสังเกตดูตัวเข้าออกนะครับผมมันจะบิน เข้าตรงนี้นะครับผมพี่น้อง ดูครับ เข้าเป็นสายเลยครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับพี่น้อง รัง ใช้ได้แล้วครับน่าจะมีทรงมีรังบ้างแล้วครับ โอ้กำลังออกเลยครับผม อยู่ในโน้นครับผมแต่ว่า น่าจะเป็นรังไม่ ยังจะมีรังไม่มากครับผมนู่นครับผมอยู่ด้านในครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูครับ กี่ครับพี่น้อง รังก็น่าใช้ได้แล้วครับผมมีรังบ้างแล้วครับผม ไม่กี่ตีกระดูกครับ เครื่องไม้ก็นี่ครับผมที่ผมทำไว้วันก่อนนะครับเครื่องไม้ ต้นก็มันจะลื่นๆสักหน่อยครับผมเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปเมื่อเช้าครับพี่น้อง เลย พอแรงมาก็มาจัดเลยครับผม ไม่รู้จะไปไหนครับผมก็เจอไว้กลัวๆว่าเขาจะตอดหนีครับผมเพราะว่า ผึ้งช่วงนี้แต่บ้านผมจะทำรังประมาณ ก็สร้างรังประมาณ1 เดือนครับผมหรือว่าจะตอดแค่รุ่นเดียวนะครับผมแล้วก็ย้ายรังหนีเลยครับผมเพราะว่า ดอกไม้มีไม่ก็เยอะครับผม อยู่ต้นนี้นะครับผมมัน จะไปปาดออกมากิ่งนี้ครับผมกิ่งไม่ใหญ่ครับผมประมาณ เท่ากำมัดนะครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับผม รังไม่ใหญ่ครับผมประมาณ1 แขนครับผม รวมทั้งตัวทั้งอะไรแล้วครับผม มีตัวออกเยอะครับพี่น้องสังเกตนี่ครับผมจุดนี้ออกไปหากินนะครับผม สร้างรังแล้วก็ออกไปหากินด้วยครับผม น้ำหวานเหมือนจะไม่มีครับผมแต่ว่าขอให้ได้ตัวอ่อนสักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับพี่น้อง พอจะได้เอากลับไปทำเมนูอะไรกินก็แล้วแต่ครับผม พาไปลาบหรือพาไปยำก็ได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับผม โอเคผมจุดกบลุยกันเลยครับผม โอ้โหควันครับพี่น้อง มองควันครับพี่น้อง มองควันไปก่อนครับผม ไอ้ขอโดนควันก่อนครับ โอเคครับผม รังสวยครับพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้ <laughs> มีอะไรบ้างหรือเปล่าผม โอ้ หัวจะอ่อนครับผม ครับผมมีตัวแล้วครับผม โอ้ขาวจั๊วเลยครับผม ดูจะพอดีนะครับผม หอบ ขอดูน้ำสักหน่อยครับผม น้ำมีครับผมน้ำมาเยอะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมสวัสดีบนต้นครับผมขึ้นมาถึงแล้วครับผม เต็มพอดีครับผมทั้งน้ำทั้งตัวหอนครับผม วันนี้เลยครับผม เก่าๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะบุกกันดูน้ำครับผม มีปีตาบ้างครับผมหัวน้ำ อย่าดูดน้ำหมดครับผม <laughs> จะจักจ้ามากนะครับผม นี่ครับผมมีปิตาอยู่บ้างครับผมหัวน้ำ สวยอยู่ครับผมมีน้ำหวานครับแต่ว่า ตัวมันก็สวยครับผม ขอบ้างนะครับผมตัวนอนจะขอกลับบ้างครับผม ไม่เอาหมดนะครับผมจะเหลือไว้ให้เขาตอดบ้างครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวขอ แต่งที่ครับผมจะได้ตัดครับผม ครบมันก็จะมีควันแล้วครับผม ตัวเก้าเยอะจัดเลยครับพี่น้อง น้ำน้อยครับผมไม่เยอะครับ แต่ก็ดีกว่าขึ้นมาเสียเที่ยวครับ ตัวมันสวยจัดเลยครับผมแต่ว่า ผมจะขอสักครึ่งก็ยังดีครับผมไม่เอาหมดนะครับ แต่ว่าน้ำนี่ ขอหมดนะครับ เพราะว่า ถึง ไม่เอา ก็ กว่าจะเจอครับคิดดูครับผม จะวางเป้สไปตรงไหนดีครับพี่น้อง ที่สวนก็มีครับผม โอ้ยต่อยเลยครับผมหนึ่งที โอ้โหทั้งเกสรทั้งน้ำครับผมลวงไป เละๆเลยครับพี่น้อง ขอรังครับผม สักครึ่งครับพี่น้อง เอาไปกินครับผม จะเหลือไว้ก็ด้วยครับผมไม่เอาหมดนะครับ เพราะว่าเพิ่งยังอ่อนอยู่ครับผมให้ก็ได้ขยายพันธุ์บ้างครับผม สวยครับผมตัว ไม่ได้ลูกสวยนะครับพี่น้อง อาชีพของเราก็หาผึ้งเลยครับผมปลานก็ ทุกคนก็หาผึ้งกันทั้งนั้นครับผมบ้านผม ดีครับพี่น้องครับผมน้ำหวานครับ ต่อยผมมาแล้วเมื่อกี้หนึ่งครั้งครับผม มีไม่เยอะครับผมประมาณ1เบนครับผม แต่ว่าอย่างดีที่ได้ครับพี่น้อง ตาสวยๆครับพี่น้องนี่ครับผม โอ้ ไม่ใช่มองเห็นกันไหมครับผมกล้องก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง น่าจะได้อยู่นะครับผมก็ปิดตาบ้างครับสวยครับพี่น้องถึงจะไม่เยอะ ก็โอเคครับผม นี่ครับผม เราก็ใส่ปีสปายลงกับปีครับอึ๊บ พึ่งหน้านี้มันก็หายากหน่อยครับพี่น้อง ขอบ้างแล้วกันครับผม ใช่ว่าจะเจอกันทุกวันครับผม เกสรด้วยครับพี่น้อง ตัวก้าวเต็มแล้วครับผมเกสร นี่ครับผมเกสรครับผม ก็น่าจะเป็นพวกดอกปาล์มกับดอกหญ้าเกยนี่แหละครับผมที่ผมตามตัวก่อนนะครับผม เก็บครับผมตัวมาเยอะแล้วครับ ก็ผมก็มันก็จะมีฟันด้วยครับพี่น้อง อยู่นานๆไม่ได้ครับผม <laughs> อยู่กลางสมรภูมินี่มันอันตรายครับพี่น้อง ซิปครับผม รังไม่ใหญ่ครับผมผมก็สปายขึ้นมาสปายลงก็ได้ครับผมแต่ถ้าเป็นรังใหญ่ๆนี่ครับผมก็จะปาตังครับพี่น้อง เพราะว่า ความสะดวกความรวดเร็ว และก็ความปลอดภัยครับผม ถ้ามีตัง เหลือไว้ครึ่งนึงนะครับผมไม่เอาหมดนะครับผมเพราะว่า ผึ้งบ้านผมนี่มัน เริ่มจะมาลงเองครับพี่น้อง เหลือให้เขาได้ต่อตัวครับผม เขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับผมขอให้ได้ต่อตัวไปบ้างครับ ใจจริงก็อยากจะเอาครับผม แต่ว่า นี่ครับผม จริงๆผมก็อยากจะเอาไปหมดนะครับผมแต่ว่า ผึ้งมีน้อยครับผมเหลือไว้พอดีบ้างครับผม ให้เขาได้ตอดบ้างครับพี่น้องไปครับผมเริ่มต่อยแล้วครับผมนัวแล้ว โอเคครับพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมมาดูนะครับผมได้เยอะไหม นี่คือเกสรครับผม ไม่เยอะครับผมเกสรแล้วก็ตัวอ่อนครับผม แจ้งดูนะครับผมมีกิโลด้วยครับผม ตัวอ่อน1 กิโลผมตัวอ่อน เป็นสดๆแล้วครับพี่น้อง พอได้กินครับผม น้ำหวานครับผมไม่รู้จะได้ครึ่งกิโลหรือเปล่าครับผม สวยครับผมปิดตาครับผม ดูนะครับผมโอ้โห นี่ครับผม7 ขีดนะครับผมน้ำหวาน สวยครับผมปิดตา มีตัวติดอยู่ด้วยผมเดี๋ยวออกครับผม น้ำหวานจะเอาส่งให้ลูกค้าครับพี่น้อง โอ้ นานๆจะได้ตีครับพี่น้องเจอน้ำหวานสวยๆก็โอเคครับผม